โอเคครับผมดูสวนนะ อันนี้ก็ ปลูกอะไรบ้าง ผมปลูกกล้วยไข่ <laughs> กล้วยหอมทอง มีน้อยหนานะ มีน้อยหนา แล้วก็มีกล้วยหอมทอง มีกล้วย หอมคาวิดิส กล้วยเล็บมือนาง กล้วยไข่ กล้วย น้ำว้ากำลังออก ปี เดี๋ยวเครือ แล้วก็มี กล้วยอะไรกล้วยงาช้าง แล้วกล้วยอะไรอีก <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้ก็จะเป็นมันญี่ปุ่นนะปลูกง่ายเห็นไหมปลูกง่ายๆเองวันนั้นที่ผมปลูกแป๊บเดียวก็ติดแล้วก็ปลูกเอาไว้ในประมาณนี้แหละ ก็ข้างในสวนก็มีฝั่งนู้นก็ปลูกเอาไว้นะฝั่งนู้นตรงนู้น ก็ หลักๆคือการทำชวนชมนะผมชอบชวนชมผมทำชวนชม แล้วผมต้องการพื้นที่ให้มีร่มแล้วก็ผมต้องการดินจากต้นกล้วยผมใช้ต้นกล้วยที่ออกเครือแล้วเอามาสับทำเป็นปุ๋ย อันนี้ผมกบฟางเอาไว้ เพื่อจะมาปลูกชวนชมนะปลูกชวนชมแล้วก็ กำลังทำชวนชมดอกประมาณนี้นะกำลังทำนะกำลังเพาะกำลังหว่านเมล็ดเอาไว้กำลังงอก จะทำให้ชมแบบดอกบ้านๆพื้นๆ ให้ดูมีความสวยบ้างนั่นแหละสวย ก็ไม่ให้ อะไรมากมายให้ยังคงเป็นโคนธรรมชาติของชวนชม ก็มีการปลูกผักปลูกแตงเข้าไปได้ด้วยในพื้นที่ที่เราทำสวนนะครับผม อันนี้เราก็ปลูก อันนี้เป็นแตงนะ แตงจริงอะไรก็แตงโม ฟักทอง ปลูกนะครับผมอันนี้ก็ทำแปลงผักหว่านผักไว้เมื่อกี้นี่แหละ 2-3 ที่ ก็ปลูกอะไรได้หมดนะในพื้นที่สวนเราทำสวนให้สนุกนะให้สนุกแล้วก็ ให้สวนที่เราทำ สร้างอาหารให้เรา ก็เราไม่ต้องไปคิดว่าทำสวนเราต้องมีรายได้อย่างนั้นอย่างนี้นะเราไม่ได้ทำสวนขนาดใหญ่นะครับผมไม่ได้ทำสวนขนาดใหญ่เราทำสวนขนาดย่อม ก็ กล้วยเหล่านี้ก็จะถูกพัฒนาสายพันธุ์ อันนี้การทำสายพันธุ์กล้วยนะครับผมจะมีการผสมสายพันธุ์ได้ผสมกล้วยได้ แต่ไม่ใช่ว่าการจะเปลี่ยนพันธุกรรมของกล้วยนะครับผมกล้วยอ่ะ ทำไมถึงมีหลายแบบมีหลายอย่างถ้ากล้วยหอมก็หลายแบบหลายอย่างถ้ากล้วยก็มีอะไรมากมาย นั่นก็เกิดจากการพัฒนาสายพันธุ์โดยการใช้การผสมขึ้น อันนี้ทำได้จริงนะครับผมไม่ได้พูดเล่นนะครับผมแต่ว่าไม่ใช่ว่าการ เปลี่ยน แปลงหรือเปลี่ยนพันธุกรรมเขาแต่ว่าเราทำกล้วยแต่เรา เป็นการ เขาจะเรียกว่า ยังไงล่ะ เพิ่มโอกาสเป็นการ ทำให้สายพันธุ์เขาดีขึ้นแข็งแรงขึ้น มีรสชาติที่ดีขึ้น ประมาณนั้นนะครับผม อาจจะทำให้มีสีสันที่ดีขึ้นได้ด้วย นั่นคือการทำกล้วย ก็พื้นที่ตรงนี้ก็มี กำลังปลูกนะโน่นนี่นั่นเข้าไป แต่จริงพื้นที่ตรงนี้แต่ก่อนเป็นสวนชมนะ แต่ทุกวันนี้ก็ยังเป็นสวนชมไม่ใช่ไม่เปลี่ยนนะเพราะว่าสวนชมแต่ก่อนตรงนี้ผมย้ายไปไว้ที่บ้านหมดแล้วย้ายไปที่บ้านแล้วก็ จะทำชุมชนใหม่ ไว้ตรงนี้ การทำชุมชนใหม่คือการเพาะขึ้นมาใหม่แล้ว ก็ อันนี้เป็นสายพันธุ์ใหม่ที่เพาะขึ้นมาแต่ว่าไม่ค่อยงาม นะไก่มาทำลายด้วยเนาะล้มไป แต่ว่าดอกเหล่านี้เป็นดอกใหม่หมด จะมีถาดดอกซ้อนดอกชั้นเดียวอะไร ปรับปนกันไปนั่นแหละผมเวลาผมหว่านผมก็มาหว่านปรับปนกันไปเลยผมจะ ผสมขึ้นระหว่างดอกชั้นเดียวดอกสองชั้นอย่างนี้ สวยไม่สวยเราต้องดูตอนออกดอกแล้วเราถึงจะรู้ว่าโอเคใช้ได้ไหมแต่ตอนนี้ก็ยังเป็นชุมชนแบบบ้านๆอยู่ ส่วนมากนะ ที่เลี้ยงบ้านๆเพราะว่าต้องการทำเป็นไม้เสียบในช่วงนั้น อย่างนี้ก็คือเลี้ยงเพื่อเป็นไม้เสียบอย่างนี้ อันนี้เป็นต้นของ เสียบกิ่งเพชรพันล้านนะต้นนี้ราคาอยู่ที่300รวมส่ง มีอยู่3ต้น ถ้าเอาหมด3ต้นนี้ ไปให้เท่าไหร่ ไปกล่องหมดแล้วเนี่ย900ลืมแพง ไม่ได้ขายก็เก็บไว้ อันนั้นก็เพาะนะ ผ่านจะชมเพาะใหม่อันนั้นเก็บไว้ดีหน่อย อันนั้นเป็นดอกชั้นเดียวที่ น่าจะสวยมาก <laughs> เพราะผสมขึ้นน่าจะสวยมากเลย ซ่อนไว้กลัวไก่กลัวสุนัขเข้ามาทำลาย เดี๋ยวท่านชมการให้ปุ๋ยชมว่าจะให้ยังไงเดี๋ยวไปพูดคุยที่บ้านก็แล้วกัน จะให้ดูตัวอย่างด้วยตอนนี้ก็มาประมาณนี้นะเดี๋ยวจะมีคลิปหนึ่งลงคลิปเกี่ยวกับทำให้ชมที่บ้านก็แล้วกัน ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณก็ อันนี้เรื่องสวนก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเราปลูกอะไรได้บ้างนะวันหลังก็จะถ่ายดูเรื่อยๆว่า มีอะไรที่จะเติบโตขึ้นมาบ้าง โอเคนะสวัสดีครับผมขอบคุณที่เยี่ยมชมสวัสดีครับ